ต้องวางแข้งวาง แนวหน้าดี
เอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
แนวหน้า กองแนวหน้า
เอามาตามต่อมื้อนี้โค้งสุดท้ายครับผมเนาะมาตามต่อแนวทางของปู่ฤาษี
กองหลัง กองปีก
เนาะเพิ่นจะมีอิหยังฝากกันสำหรับมื้อนี้
ต้อง จะล่อนและต้องม้วนเสือแล้ว
นะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็คือ
หลังจากนี้ไปมันก็จะบ่มีแนวทางแล้วมีแต่แนวเงินแบบ
โค้งสุดท้ายมื้อ อื่นก็สิ
จะมีแต่แนวเงิน
รับโชครับลาภแล้วเนาะ
ที่แรกก็เป็นแนวทางก่อน
แต่จังไดก็ มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิ
ยังไม่เห็นชุดตัวเลขของปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยนะคะแคปภาพแคปภาพ
ย้ำตัวใดเนาะ แต่แอดมินสิมาประมวลให้รับชมรับฟังเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางเพิ่น ที่ให้มาก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวจะพลาดกัน
ฝันอีกไว้นะพ่อ
บ่มีฝันยังได้ซ้ำนั่นก็อยู่เลยแบบ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว ประกันว่าอยู่
อืม
ประกันว่าอยู่คักๆนะ
อืม
จะอยู่ลักษณะล่างหรือบนหรือสองตัว ย่านย่างเดียวนะย่านมันตีลังกากลับนี่สมมติว่าเราสมมุติเนาะ58 59สมมติมันออกนะสมมติว่า58 59ยังท้าย แต่ว่าบังเอิญมันเป็น อะไรใช่ล่ะ95ซะอย่างก็85อย่างเงี้ยนะควรเป็นไปอย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่เลขนี้จะอยู่ลอยเลาะๆของเก่าเลยบ่ไปไหน เขาเรียกว่า ประตูมันเคยเข้ามันจะเข้าประตูนั่นแหละ มันเข้าปีกซ้ายมันจะเข้าปีกซ้ายตลอด <laughs> อันถ้าเล่นกีฬาจะรู้จักเนาะ
ครับผม
มันอันจุดเสียก็คือเสียจุดปีกซ้ายมันจะแวบก็แวบทั้งนั้นตลอด
58 59ครับ แม่ตานีบอกมาให้
ครับผม
แม่ตานีให้
แม่ตอนนี้เราครับ
158 159นะคะ
อันนี้ปูเขาแน่ปูของปูนี่แน่มาปะทะกันเมื่อวานนี่เป็นเสือนุ่น
อืม
ปะทะกันเมื่อวานนี่
นี่ โอ้ยยังว่าอยากเอาลงคลิปแทะ นี่ตุ๊เจ้าเสือเย็นเคยได้ยินอยู่เนาะ เราไปเรียนของมา นี่ประกันให้เขาไอ้ตามสายเขามา
358นี่บ่พ่อ
358เลยบอกว่าไปห่างจากนี่บ่ห่างเลยอยู่นัวอยู่นี่เนี่ย หลักของปูนี่คือ9กับ8มันบ่
ครับผม
9กับ8มีที่
5 กับ8มีโอกาสมาสูง แต่ตัวนี้มันมาที่บัดนี้ตัวไอ้57ตัวล่างตัวเก่ายังจะมาคัวเคลียร์อยู่กับเขาอยู่
เราตัวเดิม57นี่แหละ
มันเอาตัวเดิมเนี่ยมาเตะอยู่นะที่ว่าลอยหลักตัวที่จุดเราเขียน8.8หรือวงกลมลูกน้ำแล้วก็9เนาะ
ครับผม
มันจะมาแซงอยู่ตรงนี้นี่5กับ7นี่
มาแซงหากับเจ็ด
มันจะมาแทรกอยู่ว่าตัวไหนมันจะมาแทรกอยู่
ระหว่างกลางเนาะ
ใช่ไหมตอนนั้นทิ้ง
ที่ 9.8เนาะพี่น้อง ที่ให้ต้องวดเนาะ980นั่นนะ
อ๋อ อันไหนสิมาตรงกลางนะบอกให้
12 ราศี ที่มาแทรกตรงกลาง
นี่ เอาถ่ายให้ เขาดูว่า มักจำบอ
อืม
มักก็จัดไว้หน่อยๆนึง
อืม
เพื่อป้องกันเซก็จะเป็น358นี่
โอ้ค่ะ กันเซ
การเซ่
กันเซ ซื่อๆเพราะอันนี้ของเขา
ลมเพลมพัดเนาะ
เขาเจ้ามาหาปู
เขาก็ มาหานี่แหละ
โอ้สายบุญเพิ่นมาหาเฮง
สายบุญสายบุญสายญาติธรรมเก่า
โอ้358เนาะพี่น้องเนาะ
358สายญาติ ธรรมเก่า
อืม
แต่ก็จะมานอนนำนี่อีกประมาณวันที่23เดือนหน้าบ่20บ่จะมานอนอยู่นี่เลยบำเพ็ญอยู่นี่เลย
โอ้เพิ่นจะมา
สมนี่นักล่าเลย
โอ้
นักล่าตัวยงเลย
เออเออเออหาแนวทางฝากโอ้หาแนวเงินฝาก FC โอ้
เพราะว่าเขาก็จะมาศึกษาเรื่องเล่นของน้ำแหน่อะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
อื
เนี่ย
ม
คนชอบลองของ
เออ เพิ่นมัก
เขาก็มารักษาตัวนี่นะพูดง่ายๆไปเขาเป็นผู้รับเหมา พวกทำฟาร์มทำโรงงานทำอะไรนี่นะ
อืม
ก็เลยจะมา
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าเขาก็ขึ้นจริงๆสั่นไปหมดตัวเนาะเจอกันเนาะโอ้
อืม อืม
แต่ของปูนั่นก็บ่หนีห่างกันเนาะปูอะไรปูสิงบ่คำสิงหรือปูสิงนี่สิ
อืม ปู่สิงห์ 349
ปู่สิงห์ศาลเนาะ ศาลเก่า
ศา
ศาลปู่ตา
ลปูตาปูสิง349นี่ก็ประมาทบ่ได้เด้อนี่บัดนี้
อืม
อืม
เสียทั้งหลายก็จะเตะเอา39ซะส่วนหลายล่ะ
<laughs>
ฟังเสียงแหละ
เอ อ เพิ่น
39นี่ก็ฮอตไม่เลิกเนาะ
เพิ่น
โอ้
อืมเอาพิจารณาดู
นี่นะ
ย่าช่อ47
อืม
ศาลปู่สิงห์349
โอ้
แม่ตานี158 59 2ตัว15นะคะ
มาภาคเหนือจากตุ๊เจ้าเสือดาวก็358ตบหัวเข้า3รอบแล้วนะโอ้ยได้ยินอันนี้แล้วอยู่บ่ได้เลย
อืม
อืม
358
โอ้ยอยากจะมา
เอาเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมมา
อืม
เพิ่มเติมอันนี้เกิดใหม่อันนี้เกิดใหม่
อืม
เกิดเมื่อวันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์
อืม
พรุ่งนี้ก็จะเฮแล้ว
วันพรุ่งนี้ก็ ผู้ใดจะเข้าประตูผู้ใดแล้ว
อืม
ปานหนูนาอะไรนะหนูนา เสียงโชคบ่ หนูนา
อืม พาโชค
หนูนาพาโชค แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับอันแม่ตานีอยู่นะ158เนาะ
ครับผมแม่ตอนนี้เพิ่น ผู้หญิงเนาะผู้หญิงเพิ่นเห็น15เนาะ
15
ครับผม
ปูดัน158ไปอีก
ปูบ่เสริมทับให้158
อืม
นะครับเนาะ
บ่ห่างกันเลยเนาะ
อืม
อืม
ห่างกันเลย
บ่แน่บ่แน่
ใกล้กัน
เลขทุกตัวมีโอกาสมากเด้อพี่น้องเด้อ
มา คิดว่าสูง อ่ะขัดมาแบบ
อ๋อแฟนมาอยู่ข้างหลัง
อธิษฐาน
อ้าวโค้งสุดท้ายเนาะมหาเฮงเนาะ
เพื่อเป็นเนื้อหน้าบุญ
อืมเฮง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 นะปู่เด
เพื่อเป็นศีลเป็นทานนำโชคนำลาภเนื้อ้
อ
นำโชคนำลาภให้แก่
อ้าวยังไม่ได้จุดธูปเลยพ่อ
FC ทั้งหลายไปจุดที่นี่ไง ไปแช็กไปนำนะ
ลืมตัวนี้ไหม
นู่นละ
พ่อจุดเทียนไปแล้วนี่
จุดละดับละเอาไปเช็คไปใหม่เอาถูกไปใหม่
อ้าวดับ วันนี้วัน
วัน
เตรียมเฮ
โค้งสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็จะเฮนะ
แท้ๆคืนนี้แหละให้ไปคิดเป็นการบ้านอย่างหนักแหละตอนเช้าฟัดไว้ก่อน
อืม
อันนี้ก็จะเข้าไปอยู่วันพรุ่งนี้วันเลขออก
อ่ะ
ชัยวานจะไปเสี่ยงทายสุดท้าย
อืม จะไปวัดดวงด้วย
วัดดวงด้วยแต่คิดว่าเลขชุดนี้บ่ได้ดอกฟังเสียง
ฮะ
ผู้ใดโทรมาก็บ่ได้ละหาซื้อบ่ได้
หาลำบากแล้วบ่
โอ้ย ไปแจ็คบัตรเขาก็เอากันนะฟังเสียงเขาบอกว่าแล้ว
อืมโอ้ฮอตที่สุดในย่านนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ย่านนี้นะเขตอื่นบ่รู้จัก
อืม อืม เนาะ
เขตนี้ฟังว่านี่เขาออกจากนี่ไปแล้วได้เท่าไหร่เท่ากันหมดเนาะกี่ใบกันแล้วแต่เนาะ
เอาประมวลได้พี่น้องเด้อ เราอืม โอ้ยสามตัวแตกแล้วเนาะงวดที่ผ่านมาใครจะอยู่ล่ะ เออใครจะรอล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ผ่านไปก็อีก15 วันนู่นแหละผ่านนี่
อืม
15 วันมีลุ้นต่อเลยพ่อ
15 วันลุ้นต่ออีก
นี่ก็คือร่วมชุดเด้อพี่น้องเด้อร่วมชุดสำหรับ เนาะแนวทางของปู่ฤาษีเพิ่น ไปขอกับย่าช่อเนาะ ไปขอกับศาลปู่สิงห์ ขอกับแม่ตา
ตอนนี้
ตานี่
แม่ตานี
แล้วก็ ปู่พุ่มอยู่วังจกดอกนี่แหละพี่น้อง มีปะ
หลักๆก็คือนี่
ครับผม มีซ้ำนี่ประมาณซ้ำนี่ เนาะ เลขบ่กี่ชุดพี่น้อง พิจารณาเบิ่ง
เที่ยวก่อนก็เหมือนดูสองหรือสามนี่นะเนาะหนึ่งปู่สิงห์แท้กับปู่อยู่นี่เนี่ยซอกเขายังเป็นเลขสองตัวหมดเนาะ
ครับผม ครับผม
เนี่ย
กับมีสองตัวนะ
ตอนนี้ก็สองซอกก็สอง ถือว่าเลขสี่คู่เนาะ
ครับผม
สามตัวสองชุด
หน้าช่อกับ47สำหรับวันนี้แล้วพี่น้องกับแมตตานี่เพิ่นให้15เนาะ เสริมทับปูเสริมทับไปอีก
แต่ว่าเนี่ยซอยังบ่เปลี่ยนแปลงมาเมื่อคืนก็บ่เปลี่ยนแปลงในบัดนี้
โอ้เมื่อคืนนี้ก็มา
มาอยู่
ยังมั่นคงเหมือนเดิม
มันคงเหมือนเดิมง่าย
47
อืม
แต่ว่าถ้ามันออกมา7-4ก็อีกนะบัตร
ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่นะ
ได้แต่มองตาปลอกปลแรกแล้ว
เออ
แล้วจะกลับมาอย่างนี้เหรอมันจะเดิน
มัน
กลับมาอย่างนี้เหรอ
ขึ้นอยู่กับดวงแล้วมองหัน้
โอ มันขึ้นเดือดวงอีหลีแล้ว
เอ อ
ฝืนมาได้เนอะบัดนี้
ทุ่มเต็มที่47ออก74นะ
ถูกมัดถูกตัวมาได้เงิน
เออ ก็อย่าว่ากันเนอะเนาะ
เป็นแนวเงินนะคะ
เออ
พิจารณาดู
3 4 9เนาะ
เออ
ปู่สิงห์นี่เกิดเขาให้มา9 3 4อายา
ใหญ่ตัวนี้
<laughs> อ่า ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ
อืม
ปู่สิงห์นี่
ข องบ่มีราก
ครับผม
บ่มีใบ ออกได้ทุกอย่าง
เพิ่น ก็จะไม่ให้เหมือนเดิมบ่
อืม
ก็ยังว่า
ก็จัดชุดใหญ่ให้เพิ่นอยู่เนาะ
เต็มเด้
อืม
พออกพอใจได้หัวเราะฮ่าฮ่าเลย
อืม
อืม
แต่ว่าวันคำนี่ผู้จะจัด11ก็หลายเนื้อบาทในตู้6นี่แล้ว
โอ้
ฟังเสียงแล้วออกมาหาร้านค้านี่โอ้ย
โอ้
ผู้เสียใหญ่แล้วก็
อ่า
ได้ ก็รู้จัก อยู่ด้วยกันมาจนจะตายจากกันละ
11เด้
คนถามเยอะอยู่เนาะ คนอ่ะ FC เขาไม่รู้เนาะ
ถามแล้ว
เขาไม่รู้ว่า บักหกบักหกเนาะมันหมายความว่าไงเนาะ อาจจะเป็นปริศนาเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ปู่ก็ให้แล้วแหละ
ไอ้หกมีกี่นิ้วนี่สิ
เพราะว่ากะ
อืม
เพิ่นตามที่จริงเพิ่นก็มี11นิ้ว ข้างหนึ่งห้าข้างหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อเนาะคนถามมาหลายอยู่แต่ว่ากะ
5 6ก็ไม่แน่
ข้างหนึ่งห้าข้างหนึ่งหก สำหรับนิ้วมือเพิ่นเด้อพี่น้องแต่มันรวมกันก็เป็น11นิ้ว
คือเก่า
เป็นปริศนาแต่ว่าโตตรงๆเลยที่ปูเพิ่นให้ก็คือ
ที่เก่าไม่ต้องไปเปีย
349 งวดว่าหันกันไปแปลย้อนมือประกบกันนี่แหละ
เออ
เป็น5552แต่ออก3ตัวที่ปูเพิ่นให้
มาเลยมาล้างตัวนี้ซะ
อืม อ
ครับผม
ืม
มาบังเนาะ
เอา349นี่แหละ เข่งเข่งหล่นเนาะปูเนาะ
เอาตัวนี้ละบ่ต้องไปแปลยาก เพิ่นให้จังสั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อย่าพลาดนะคะอย่าพลาดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
เลขอยู่ที่นี่ก็ยังมาสอนทุกวันมันนำว่า อย่าไปเอาเลขที่อื่นมาใส่หลายแล้วก็อย่าเอาเลขที่มันบอกเคยมาเลยอย่าเอามาใส่ ต้องเอาเลขที่มันเคยมา นี่นะปัญหามันตัวเลขที่เคยมามันตัวไหนแล้วมันเคยมา
15นี่เลยพ่อหรือ58
นั่นแหละเลขที่เคยมา
ก็80นี่ก็เคยมาเด้
คนมันเคยเที่ยวมานี่บ่อยแล้วมันก็บ่อยมันบอกเคยบอกขวางอะไรหรอกว่างั้นมันบอกคิดบอกข้องอะไรหรอกมาตลอดว่างั้น อ้าวทำไมตัวเก่าจะเที่ยวมาแท้ผู้ใดจะไปซื้อ
ตัวเก่าเที่ยวมา
ตัวเก่าเที่ยวมาบอกให้ FC เขาเป็นงั้นน่ะ ตัวเก่าเที่ยวมาประจำอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเที่ยวมาอยู่ เผลอๆก็จะตัวเก่านี่จะเที่ยวมานี่ประมาณเลาะแปะสงกรานต์นั่นถึงจะหนีหรือจะบ่หนีก็ไม่รู้ มันยังอยู่ในเกณฑ์ของปีเขาอยู่เนาะ
ครับผม
ปีเขาก็จะสิ้นกับประมาณสงกรานต์
ถึงจะผ่านเนาะ
ถึงจะผ่านเราจะเริ่มต้นใหม่หนึ่งใหม่กัน เหนื่อยด้วยเหนื่อยอยู่ เมื่อเอาแม่ตอนนี้ยิ่งเหนื่อยนักเลย ถ้าบ่มี พ่อของเด็กน้อยนั้นลุกบ่ได้แล้ว
15
เพราะว่าตอนนี้นี่ดูดแรงอีหลีอยู่
มีพลังเยอะนะพ่อ
โอ้พลังเยอะที่ เพราะพวกนี้เขาดูดเขามีน้ำหลายน้ำหล่อเลี้ยงเขามันหลาย อากาศเย็น รากเขาก็หลาย พลังเขาก็หลาย เทพรักษาก็หลาย องค์ตานีตานีตานีแม่ตานีเจ้าค่ะ แม่ตานีนี่ เขาก็เป็นเทวดาอีกภูมิหนึ่งชั้นหนึ่งถึงจะต่ำเขาก็ยังดีกว่าสัมภเวสีอยู่ แต่อยู่ในชั้นสัมภเวสีนั่นแหละ อาศัย ต้นไม้ต้นไร่อาศัยดอกยงดอกหญ้า อาศัยอยู่ แต่จิตเขาบริสุทธิ์สูง เขาจะบ่ค่อยเบียดเบียนมนุษย์ เหมือนสัมภเวสีคอยขอกินอยู่ตลอดอันนี้ให้ก็กินไม่ให้ก็แล้วไป ไปปงก็จึงได้รับบ่ไปปงก็จึงบ่ได้รับหยัง บ่เบียดเบียนผู้ใด นางตานีนี่จิตใจเขาสูงอยู่ เหนื่อยอยู่ เหนื่อยจน
มาแล้วเหรอคะ
พุทโธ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 
มาแล้วบ่ปู
พุทโธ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 พุท โธพุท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 โธ
หลานฟังบ่ทันเด้อปู่
พุทโธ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 พุทธังพุทธังพุทธังพุทโธพุทโธพุทธัง พุทโธพุทโธพุทโธ
ปู่ฤาษีจ้ะ โอ้ปู่ใหญ่
ปู่อยู่วังจอกหลอกนี่บ่ค่ะ
โอ้จ้า จ้า
พุทโธพุทโธพุทโธพุทธังพุทธังพุทโธพุทโธพุทธังพุทธังพุทโธพุทโธพุทธังพุทโธพุทโธพุทธัง
อะไรล่ะเนี่ย
โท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 ทัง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 
ทั้ง มื้ออื่นสิเฮ็ดได้ปู่
โอ้
ฮะ
ปู่ลูกหลานมันรู้จักภาษาปู่นี่น่ะ ปู่มันจะออกแล้วมื้ออื่นน่ะจ้า
ตัวใดจังๆปูเอาเม็ดเดียวเลยกับปู
เขียนคือสิจังได๋ปู่เขียน
เอาเม็ดเดียวเลยเอาแตกตึมเลยปู
แตกตึม58
บอกชัดๆนะปู่
58นะคะ
โอ้ย58
ดูว่าซั่นละปู่สามตัวเด้อปู่ เอาแต่58ตัวเก้านี่ติปู่ หรือว่า558นี่ FC เพิ่นว่า5 5 5คือหลายเสีย ลงล่างบ่ลูก อยู่ห้องใต้
ลูกหลานสิลงทุนได้บ่เนาะปู่เอ้ย
ค่ะเป็นตัวนี้ เขียน ปากกาก็ไม่ว่า เดี๋ยวปู่หาก่อนปู่ ปากกาเดี๋ยว ปู่หนหวยละปู่ว่า
เอา ลูกหลาน ลงทุนได้เด้อปู่เด้อเพราะว่ามันก็ เนาะ ย่านลูกหลานหาบ่ได้ครับ
เอาตัวที่เขาเจ้า
จ้าปู่เขียนแล้วปู่
เอาตี
ขีดได้เลยปู่
ที่เขาเจ้าเอาออกบ่อันเด้อ
โอ้วงกลมบาน
ไหนเนาะมัน
กลมคักค่ะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตึม แตกตึม โอ้ ตึม ตึมตึม
เขาเจ้าคือขายยากแต่ละปู่หาซื้อก็บ่ได้
มันมาอย่างงี้ มันมาอย่างงี้
มันมาอย่างนี้
อืม
อยู่นำแม่ตานี่นี่บ่ปู่นี่ อยู่นำยาตานี่ตัวนี่ อยู่กับปู่ โอ้ ของปู่เอง
แต่ปู่มาให้เพิ่มเติมมานั่นเนาะ
ที่ไปหาข่าวสารนั่นบ่ปู่
เออ เออ เออ
โอ้ มาแล้วนะคะ ก็คือ
นี่ นี่ นี่